ล้างซอยล้าง
นี่ครับภาพบรรยากาศวันนี้หาดูได้ยากนะครับ ภาพบรรยากาศเดิมๆเริ่มกลับมาแล้วครับ
เลี้ยงนะครับ ฉลองนะครับลุงพลกับป้าแตนมากกอกนะครับผม
ใช่ ใช่ครับเป็นฉลอง
แล้วก็แม่มาตอยก็ฉลองหกหกหมื่น
หก
ใช่
ฮะ
หมื่น
หะหกหมื่นหรือห้าหมื่น
เออ
หกหมื่น
หกหมื่น sub เนาะเดี๋ยวถ้าฉลองแสน
ดูครับ
sub คอยไปเนี่ย
ว่าจะแก้บนเราไม่ได้แก้เลยวันนี้พรุ่งนี้ก็แล้วกันมันมืดแล้ว
อ่ะแก้ร่างคืนนี้ทีคืนนี้แก้ร่างไปก่อนเออแก้ร่างก่อน
แก้ล่างก่อนเนาะโอเค โอเค ชอบชอบ
โหยเหมือนต่อกับ
อ่ะ
เออ
อะไรวะ
เออ
บรรยากาศแบบนี้นะครับหาดูได้ยากนะตีนะแล้วบ่าวดูก็นะกำลัง
ฮอน
ทอดนะครับ
ห้อนแล้วนู่นนี่
นุเดี๋ยวยายถามเวลาบางครั้งยายว่าให้นุนุเคยโกรธยายบ้างไหม
ก็เอากระติกน้ำลงหน่อยนะมันไม่มีที่นั่งเก็บ
บอ
อ่า
เป็นนิสัยเนาะ
มันสิให้ไผเป็น
ไม่
หนูเจอคำถามหรือไปครับมี
จะไปโกรธทำไมความจริงเนาะ
มีจุก
อืม
อืม ถูก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
อืมรู้ดี
ร้อนร้อนอยู่นี่ร้อนอยู่นี่ร้อน
ร้อนเนาะ
อ้าว อยู่สิใดก็ยันบ่ได้งามเนาะ
ร้อน นี่ครับยายถามอะไรเมื่อกี้นี้
หูไปอยู่สิเหรอ
หูอยู่นะ
โหอยู่นะเอารู้ตอบเป็นด้วย
เอาอีกแล้ว
ไปยังไง
หูอยู่นะ
เขายังว่าอย่าเอาหูไปนะ
เอาเอาตาไปไล่
ใช่
อืม
ถามว่าเวลายายว่าให้นุแต่ละครั้งนะนุเคยโกรธยายบ้างไหมสองปีแล้วที่พูดแบบกวนๆ
นุคอยใส่เจ้าคือบ่ได้ลูก
เออ
มันมันมีมองลง
หนูตอบยายยัง
ตอบแล้ว
ตอบว่าอะไร
ก็ไม่เป็นไรโกรธทำไม
พูดความจริงมาสัน
เฮ้ย
ไอ้นี่ละ
นี่นี่สิ
อย่าเฮ็ดแห้งของคอย
เนี่ยภาพบรรยากาศเก่าๆเริ่มกลับมาแล้วครับกกอกคึกคืนครับดีใจ
ตับหรือ
ป๊า
มาก
อะไร
ดผู้บ่าวข้างหลังนุ
ในรอบหนึ่งเดือนครับ แต่งตัวหล่อปะ
เอาขออนุญาตถ่ายนะคะ
Good morning
ทุกท่าน
ขออนุญาตถ่ายทุกคนนะครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับเป็นห้องถึงสวัสดี
อืม โอ้
เสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กกัน
โอ้ ย
โอ้ยวัน
โอ้
โอ้
สว่างเนี่ย
ยแสงสว่างมาแล้วนี่
คือพอเปิดต้องนานต้อง
ใครใคร
ไม่มันเป็น
ไม่ใช่นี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 ่
มาแสงแสงแสงจะมานี่
โซลาร์เซลล์
มันมาเองมัน
อ๋อ
แสงมากับใคร แสงมากับใคร
ผมเอาแสงมา
เอ้
ครับสวัสดีครับ
ย
คุณป้าจำลองสหายลุงพลนะครับผมขึ้นห้องขึ้นถึงนะครับ
จ้า
ก็เราก็มาดู
จดจวด
โอ้ยยัน
มาดามย่าครับ
แต่เนาะปิดหูดังแท้
แม่มาต่อยนะครับที่ท่าน
โอ้ย
แม่ยัง โอ้โหดูการลีลาท่าท่าปิ้งย่างค่ะ
สวัสดีนะครับตอนนี้นะครับ พันไทยบ้านนอกเด้อ
ไม่มันไปยืนใกล้ไม่ได้ มันร้อน
โอ้ ดู
โอ้โหคนดังพี่น้องของคนใหญ่คนโต
ดูนุ เออ ดูท่าปิ้งย่างค่ะ
ร้อน
จางค่ะ
มันร้อนมันร้อนมันร้อน
มันเข้าใกล้ว่าได้ตีนนะ
ยาย
หืม
ภาพบรรยากาศแบบนี้กลับมาเลยนะ
อ่ะท่านี้ท่านี้ท่านี้ท่านได้แต่ใดมา
อ๋อจ้า
ได้ตอนนี้แหละครับผม
หลังจากหลังจากหายไปนานใช่ไหม
หายไปใช้เขายังรับ อันนี้ก็มาอ่าเยี่ยมมานี่ก็ดีแล้วที่
อย่าใกล้อย่าใกล้ไปนะได้ลุงเอ้ยเป็นห่วง
อ่ามาหลาย ๆ คนมันจะได้คึกคืนจะได้ไม่ต้องเงียบเหงาบ้านกกอกก็ดีแล้วค่ะ
เออดีแล้วค่ะเนอะอืม
อืม
ยายในแต่ละวันนี่ยายมาเฝ้าหลานเหรอ
เออไม่ใช่มาแต่สิ่งจะขบสิ่งไม่ได้
ข้าวอยู่
มาสิงตะขบ
สิ่งไม่ได้
เออ
เข้าไม่ได้
ต้นน้อยหมดวะ
ก็พยายามอยู่
อยู่ตรงนั้น
ก็มาสิงต้นน้อยสินี่
อืมต้นน้อยเข้าไม่ได้
ไม่ตรงตรงนั้นน่ะอืมอ่า อะไรเนาะเขาเขาเปรียบว่าอะไร อยู่ตรงนั้นน่ะ
คือหนักพี่น้อง ระวังมันจิ้มตา
เดี๋ยวยายก็จะย้ายที่ละ
ย้ายไปไหนอะ
ยายไปไหนยาย
อยู่ตรงนั้นของขึ้นตลอดเลย
เห็นบ่เซฟเทเบิลนะแม่
ชิงจังเลย
มันอยู่ที่ตัวเจ้า
เห็นบ่เขาซอยน่ะ
มันชิงจังเลยหืม
แล้วยายจะไปชิงที่ไหน ยายจะไปชิงที่ไหน
นะครับ
ยายก็จะย้ายที่ไปอยู่ข้างแม่สรพีดีกว่า
อ่า อันนี้บินมาจากจำปาดงเลยนะครับ
จะได้เย็น
อ่าจะได้
พี่น้องครับ
บางเยี่ยมครับบางเยี่ยม
เย็นเย็นๆใจร่มๆไง
เออวังเยี่ยมเนาะเออเอาวังเยี่ยมเยี่ยมกับเยี่ยม
ได้ดีๆเด้อนั่นน่ะเด้อ
พี่น้องเอ้ย
นี่ทีครับภาพบรรยากาศนะ
import มาอย่างดีเลยครับผม
นะสิครับ
ๆ บินมาจากไหนนะ
ก็คึกคืนนะครับหน้าบ้านลุง
จา
เชฟเหรอ
ครับหลังลุงกลับมา
กวังเยี่ยม
บินมาจากวังเยี่ยม
ก็สำหรับช่องบานุครับขออนุญาตลงคลิปไว้เพียงนี้ครับ
ครับผม
เอาแล้วเหรอบอก
ขอบคุณทุกท่านนะครับ
ขอบคุณครับ
ที่เข้าชมช่องบานุนะครับสวัสดีครับไปตาม
ยุงครบว่ะ
เซฟเทเบิลนี่เห็นบอกเขาปุ้งปุ้งปิ้งปิ้งน่ะ
นะครับช่องบานุนะครับสวัสดีครับ
เออ เซฟเธอเบิร์นรอ ไปลงคลิปผลให้มันแล้ว
โอ้โหหอมมาแต่ไกลเลยพ่อแม่ครับ
คุณนะใส่แมสอยู่ก็ยังได้กิน
เมื่อนั้นบ่หมู
ว้าย
มันปานนั้น
ของแซ่บเนาะ
แมน
ยังอยู่น่ะ
ใช่สิก็เป็นภาพนะครับบรรยากาศนะครับยามเย็นนะ
ของแซ่บนี่จะบอกใครเซียวนะพี่น้อง
ของแซ่บนะเอาเข่าเข่าหลายๆ
ครับที่บ้านคุณลุง ก็นะครับ
พ่อกินยี่รอยาย
เราก็ย่างเนื้อนะครับ
โอ้โหพี่น้องเบิ้งอีกเบิ้งอีก
ย่างเนื้อกันที่หน้าบ้าน
เอ้ยซูมแล้วซูมอีก
บ้านคุณลุงนะครับที่บ้านแม่มาต่อยนะครับ
เอาทำไมทำไมพี่ไทยไม่ตีแบบนี้นี่
เอาตี โอ้
ตีอ้าเลยใช่ไหม
แล้วว่าตี โอ้ย
แบบนี้นะแม่ขยายนะแม่ยายความหมายนะขยายแบบนี้
ครับผมก็
เอามือจีบแบบนี้
อันนี้เราว่าตีวะ
ก็เดี๋ยวเรา
นาที
ฮะ
เราอยู่กับคนดังนะครับพี่น้องโอ้ย
รู้จักคำว่าตีบ่
นี่คืออย่าง
ขยายหน้าจอหนูบอกว่าทำไมพี่ไทยไม่ตีแบบนี้
อ๋อ นี่คือตีตีคือขยายหน้าจอ
ค่ะ
เออ
ตีคือขยายหน้าจอ
ค่ะ
อ่า
โอ้ยากแท้ภาษาบูไทยนี่ยากกว่าภาษาอังกฤษอีกนะครับนะครับภาษาพูไทยนี่ยากกว่าภาษาอังกฤษอีก
โอ้ไม่รู้จักตี
บอรู้จักตี
โอ้ รู้จักแต่ทาง
นี่เวเวลาพี่นาทีจะขยายหน้าจอพี่นาทีก็จีบ
แม่
ตี
ตี
มือแบบนี้แล้วก็ตีออกนะ
เออ
ภาษาผู้ไทยนะครับ
นี่ดูมือด้วยนะจะได้เข้าใจ
ตี
จะขยายหน้าจอใช่ไหมจีบมือแบบ
เออ
ตี
นี้ แล้วก็ตีมือออกแบบนี้
เออ โอ้ย
ภาษาภูไทย
มันมันใส่ได้กับหลายอย่างในตีนี่
เอาแบบไหน
อ่ะได้อย่างแล้ว
แบบไหน
เอาอย่างเช่น เห็นว่ายามเขาต้นเวลาเขาสีเข่าหรือไหม
ตีกระสอบ
ตีสอบตีสอบ อืมนั่น
อ่า
เออ เขาไม่ได้ว่าพึ่งบ่
ตี
ฮะ
เขาไม่ว่าพึ่งบ่
ตีปากกระสอบ
เวลาตีเขาก็เขาบอกให้ให้ตีเฟื่องกันเนี่ยจะเล่าเขาออก
บอ อืม อืม ตีออกตีออกอันนี้
อ่า
น่ากินไหมคะนี่โอ้โหจะอยู่ใกล้ก็ญาติมันห้อน
นี่ครับก็เป็นภาพบรรยากาศ
อันนี้เนาะ
ข้างนอกนะครับต้องอยู่ไกลครับนี่ครับก็เป็นภาพบรรยากาศยามเย็นนะครับ
ก็เลยนี่ค่ะ
หน้าบ้านคุณลุง
อ่า น่าอร่อยค่ะ
น่าอร่อยครับย่างหมู
คนย่างก็โอ้โห
ครับผม ล็อกทักต้อนนะจูอ่ะ
ไปสิแม่เด้เขาเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยเลยได้
อืมไปช่องเอาเบิงซอยจุกันไป
อ่าโอเค ไปดูไปดูดูจูดมาโอเคโปมา บ้านใส่มา
นะปูปูนะ
นึ่งข้าวอยู่เพราะว่าแม่มาต่อยไม่ได้นึ่งข้าว
ก็
ไม่ปูนะนะปูพองนะเพิ่นจะกินซอยจูได้
ปีข้าวหอม
อันนี้หมูนี่บ่
นู่นๆเอ็ดอันนี้ให้ย่า
อะ มาดู
มาสิ
เยี่ยมเลย
โอเคครับ
อ่ะ
แซ่บ
อ้าว
อ่า
ดับแล้วเหรอ
อยู่ตรงนั้นนะไม่มีเหรออันอ่า
ใครดับ
บีนะ
ได้อันซ้ายแล้ว
มันมันหมด
ถึงแล้ว ไปนั่งถามกัน
เกือบสิบนาทีมั้ง
คุณลูกจ๋า
ข้าวน้ำเดียว
อ้าวได้สามคลิปก็พอแล้ววันนี้
ย่างหมูมา
เดี๋ยวไปเอาข้าวอันนั้นมาให้กินเดี๋ยวตัวนึ่งตอนเที่ยงนะอันนี้นึ่งร้อนๆนะยังไม่สุก
ปูมาแล้วปูมาแล้วเคลียร์พื้นที่ให้ปูนั่งหน่อย
ลุงพงษ์ น้ำปลาเร็ว
น้ำปลา
เชิญเลยคุณปู่
มาเลยปูของมาแล้วระวังรถ
ผมว่ามันเค็มนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยชิมเบิ่งกันเด้อ
รถตลาดมาไหมแม่
นาทีปักจืด
เค็มนะพี่
คำคำประมาณถุง
ฮะ
เค็มแล้ว
สองถุงล่ะ
ตอนตอนเช้านี้ต้องมา
ไม่ว่าเย็นไหมเย็น
มาเอา
ปลาเหรอให้ยายชิมก่อน
มา โอมา
มาต่อยเอาแตงไปล้างหน่อยลูก
อาบน้ำเย็น
ข้าวออกมา
เฮ็ดผู้ใดนี่นะ
สบาย
อืมเอาย่างให้กู
ปูนั่ง
เจ้าเล่นนะ
เป็นไง
ไอเดีย
อืม
เป็นไง
ใส่อีกนิดนึง
กินของ
เออ
ทั้งพง
อยู่
ของลุงก็แบ่งใส่จานไว้
นะครับไอตีครับภาพบรรยากาศแบบเดิมแล้วกลับมาเลยครับนี่อยู่
มักแตงนั่นนะ
นี่ลูกนี่แตง
กับภูเขา
ไปล้าง
นี่ลูกมาต่อยนี่
นะดู
น้ำปลาอีกนิดบอก
น้ำปลาอีก
ไปไปเอา
โอ้
นิดเดียว
น้ำปลามาใส่พ่อ
จำจุบัดนี้
นี่มาครับ มาปูมา
จี้ระบ่เฮ็ด
นี่
เอาฮันเดพาจีให้
อันย่างไหม
ชิเลอเฮ็ดเมื่อกี้นี่นั่น
เออเฮ็ดสองดอกเฮ็ดโคนนะอยู่
จากไอ้ลูกมันไปใส่ค่ะ
อืม
เลย
เนาะ
ฮะ
เฮ็ด
เฮ็ดจักแล้ว
โอ้ยไอ้ดูมันถิ่มแล้วมั้งปู
บ่ได้ทีมได้บ่ได้ต่อยเลย
บ่
เอาไปชิเลอซะ
เอ้าพี่นาทีจะกินข้าวบ้านยายข้าวเย็นหรือเปล่าก็ไม่รู้
อย่างนี้ได้ก่อนไม่เป็นไร
กินก่อนเลยเนาะ
ลองก่อน
ปูเอาเลยลองท้องเลยปู
โบ
มาก่อนกินก่อน ของลุงก็รอกินย่างหมู
ได้ดูแกไม่กินนี่ไง
ใช่ใช่อ่าพี่นาทีกินคำใหญ่จังเลย
อืม
เออ
หิว
หิว
หิวไปมือช่างพง
หิวบ่
ปูเอาลองดูแจวฝีมือช่างพง
แม่นบ่
เดี๋ยวปู่จะถามหาเหมือนพี่นาที
อืม
ยายเอาไหมนั่ง
หักไข่ให้ปูกิน
ที่มือสร้างพง
ฝีมือช่างพง
ฝีมือช่างพง
เราเป็น
น้ำจิ้มสุดยอด
โอ้น้ำลายเหยก่อนแล้วปูนะ
เออเราเป็นคนขยัน
ปูกระทำปากขนาดพี่น้องคนอื
เหรอ
อืม
มไปได้ปู
อืม
ตับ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 ไหม
พ่อหันพัดลมมาหาพี่นาทีหันมาหาปู่ในอยตัวนั้นนะเอาขึ้นสูงสูง
เอาได้
เอาท่าไหม
หมูจ้ะ
โอ้
ยอดเลย
เป็นไงปู
บอกร้อง บอกร้องเขาท่า
ป้าดปูบอกสุดยอดเลยพ่อ
อืม
เอาใส่แล้วบ่
ฝีมือนะ
ไปแล้ว ฝีมือบอก
เออเราฝีมือ
ผมตึงคิดถึงฝีมือแกนี่
ครึ่งได้อันนี้มาบ่
เออไม่ได้กินนี่มันกินเนี่ย
ไปจำปาดงว่าจะกินตอนที่ยายไปก็ไม่ได้กินเลย
ไม่ได้ ไม่มีเวลา
เปิดเปิดร้านได้เลยเนอนนี่เฮ็ดอาหาร
เออคอยช่วยทางท้อง
อืม
แซ่บนะ
ทางท้องไว้ได้คืนนะ
มันไม่เหมาะเหมือนที่นี่เนาะพี่นาทีเนาะ
ครับไม่หน่อยนี่
ทำงานก็ค่ำ
มันก็เหนื่อยแล้วอ่ะ
อืม
อืม
อืมคักคัก
ครับทีนี้ก็ประมาณนี้สิครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวมาต่อไปล้างแตงก่อน อันนี้รุ่นไม่ใส่จานเลยเนาะไม่เป็นไรเอาแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเนาะ
โอ้อันนั้นย่างย่างเฮ็ดหยัง
ย่างย่างกินแก้วนี่ไหม
เพราะว่าของส่วนมากก็ขนไปที่โน่น
ย่างเฮ็ดเฮ็ด
บ่ย่างหมูโอนได้เห็ดสองดอกเดี๋ยวเจ้า
หมดแล้ว
ร้านไม่หยังร้านนั้นย่าง
หมูหมู
หมู
ไม่ได้กินสิ่งนี้มานานมากเลยอะ
แม่น อืมนี่เนาะเมนูนี้นะครับผม
สุดยอด สุดยอดจริง
ขากเพิ่นครับพี่น้อง
ฝีมือนี้ที่คิดถึง
อร่อยบ่ปู
แซ่บ
ๆมีน้ำจิ้ม
แซ่บ
หมดเลยนะครับ
ก็แจ่วก็อยู่ได้แล้ว
แซ่บ
มีข้าวเหนียวก็แจ่ว
พักแล้วเนาะ
เจ้านะ
ตามมาว่าแซ่บ
แม่นบ่ถ้ากินคือมือมันก็เบื่อแล้วทอดแจ้วไหม
เออ อืม
เอามาลูกเอาแตงมาให้ปู่กับ
ขอจบคลิปแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายด้วยค่ะ
เอาแตงลูกน้อยเอามา
เอาใส่เอาน้ำเปล่าให้ปู.
ขอบคุณค่ะ